รับพวกเราพรรคก้าวไกลถึงขนาดนี้ตบมือดังๆยาวๆให้ตัวเองหนึ่งเดียว โอ้พวกคุณสุดยอดมากๆสุดยอดมากๆแล้วตั้งแต่สามย่านเป็นต้นมาไปที่ภูเก็ต ไปที่เชียงใหม่ไปที่เชียงรายวันนี้มาอยู่ที่พระรามสองกลายเป็นธรรมเนียมไปแล้วว่าพวกเราต้องมาเช็คพลังกันซะหน่อยพวกเอาพร้อมไม่พร้อมไหนบอกผมหน่อยสิพร้อมไหม อ้าวไหนขอเสียงคนอยากเลือกตั้งหน่อยแล้ว ไหนขอเสียงคนรักประชาธิปไตยหน่อยแล้ว อ้าวแล้วหัวคะแนนธรรมชาติมาไม่มา14 พฤษภากาพรรคอะไรพรรคก้าวไกลใช่ไหมพรรคอะไร พรรคอะไร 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 ตะโกนสะพานลอยต่อมาพรรคอะไร เอาทั้งหมดรวมกันเอาให้ถึงทำเนียบรัฐบาลเลยพรรคอะไร โอ้สุดยอดมากๆสุดยอดมากๆปรบมือดังๆตัวเองหนึ่งทีแล้ว ขอบคุณพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทั้งหลายครับ วันนี้ผมขออนุญาตมาที่พระรามสองแห่งนี้ เพื่อที่จะมาตามหาชัยชนะให้เพื่อนๆของผมทั้ง3 คน มีอดีตสสตั้งแต่อดีตอนาคตใหม่คุณกายณัฐชาบุญชัยสวัสดิ์อยู่แล้ว ของชาวบางขุนเทียนคราวที่แล้ว มาเป็นที่หนึ่ง คราวนี้ไปจับฉลากด้วยกันมา เดินมาหาผมบอกพี่ทีมหัวหน้าพรรคอยากได้พรรคอะไร ผมเป่ากระบองไปทีนึง บอกว่าเอาเบอร์หนึ่งสิไอ้น้อง ปรากฏ กลับมาคุณได้อะไรไหนบอกประชาชนเนี่ยเบอร์หนึ่ง เพราะฉะนั้นนะพ่อแม่พี่น้องชาวบางขุนเทียนอยากได้สสที่พื้นที่ดี สภาก็เด่นรักษาผลประโยชน์ได้ เขาบอกให้ถอยมาครับเดี๋ยวตก แป๊บนึง กำลังมันเลย <laughs> พื้นที่ก็ดีสภาก็เด่นรักษาผลประโยชน์ของพี่น้องชาวบางขุนเทียนได้เป็นอย่างดีเรื่องของการท่องเที่ยวเรื่องเกี่ยวกับชายฝั่งเรื่องเกี่ยวกับลิงด้วยใช่ไหมแล้วในขณะเดียวกันในสภาคนที่อภิปรายไม่ไว้วางใจ IO จนหลังแตกครั้งแรกก็คือเขาครับพี่น้อง ครั้งล่าสุด อภิปรายไม่ไว้วางใจรัฐมนตรีท่านหนึ่งลุกหนีจากเก้าอี้เลยใช่ไหมกัน โอ้สุดยอดเลยเพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องชาวบางขุนเทียนถ้าฟังอยู่ครั้งนี้เลือกตั้งบัตร2 ใบ 2 เบอร์ใบหนึ่งเบอร์ของพรรคใบหนึ่งเบอร์ของเขต พรรคกาหมายเลข31เบอร์เขตกาเบอร์หนึ่งให้คนรุ่นใหม่ไปรักษาผลประโยชน์ของบ้านพี่น้องในบางขุนเทียนครับพี่น้องครับตบมือดังๆให้สสให้หนึ่งทีหนึ่งแล้ว ไทยแล้วสนุกอยู่ไหมไทยไม่อยู่อ่ะ เบอร์11เนาะใช่ไหม คนต่อมาครับน้องชายผมมีคนคนนี้เลยปูอัดตบมือปูอัดเลยแล้ว เกมนี้ผมบอกเลยปูอาจแพ้ไม่ได้ คราวที่แล้วมีอดีตอนาคตใหม่มาทำให้ผิดหวัง เจ็บนี้ไม่ใช่รถปูอัดเจ็บนี้รถงูเห่าครับพี่น้อง เพราะฉะนั้นพ่อแม่พี่น้องชาวจอมทองตั้งกระทะไว้ให้ดีตั้งน้ำมันให้ร้อนๆเตรียมกระเทียมไว้เตรียมใบโหระพาไว้แล้วสับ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 งูเห่าใส่กระทะผัดงูเห่าไปด้วยกัน เลือกปูอาจเข้าสภาเลือกพิธาเป็นนายกรัฐมนตรีคนต่อไป คราวนี้เขาได้หมายเลข11ต้องจำให้ดีๆนะครับย้ำกันอีกครั้งเลือกตั้งคราวนี้ไม่เหมือนคราวที่แล้วบัตร2ใบ2เบอร์เบอร์หนึ่งของพรรคกับเบอร์หนึ่งของเขตถ้าท่านชอบพรรคก้าวไกลท่านกาหมายเลข31ในเบอร์ของพรรคแต่เบอร์ของเขตเขตของคนนี้กับเขตคนนี้ก็ไม่เหมือนกันเข้าคูหาไปจำชื่อณัฐชาได้จำชื่อปูอัดได้ก็เลือกไม่ได้เพราะบัตรจะไม่มีชื่อมีแต่เบอร์ของคนนี้เบอร์1ของคนนี้เบอร์11นะครับ31กับ11 31กับ1เพราะฉะนั้นผมต้องขอร้องพ่อแม่พี่น้องครับเลือกตั้งครั้งนี้เดิมพันสูงเหลือเกินวันที่14พฤษภาคม8โมงเช้าเป็นต้นไปถึง5โมงเย็นไปกันแต่เช้าตั้งแต่8โมงอย่ารอให้ถึง5โมงเย็นไปกันเยอะๆอย่าไปแล้วเขาบอกว่าเดี๋ยวพรรคก้าวไกลเสียงจะตกน้ำง่ายนิดเดียวก็เลือกให้เยอะๆให้มันไปถึงฝั่งสิถ้ามันถึงฝั่งก็ชนะได้ เพราะฉะนั้นผมบอกกับพ่อแม่พี่น้องอย่างนี้ครับ ไปกินหมูกระทะ เวลาไปกินหมูกระทะเอากันไปเยอะขนาดไหน เลือกตั้งครั้งนี้ก็ไปให้มันเท่ากับไปกินหมูกระทะนั่นแหละครับพี่น้อง อย่าไปคนเดียวไปคนเดียวมันเหงา พอพูดถึงของกินของกินก็มาเลย นี่ไม่ใช่เสียดายเลยเพราะฉะนั้นเลือกตั้งครั้งนี้อย่าไปคนเดียวบางทีก็บอกว่าแพ้แค่ 1,000 2,000 คะแนนถ้ามีคนข้างในที่อยู่ในเขตนั้น พาเพื่อนไปด้วยอีกสักคนสองคนเลือกทั้งทีก็ไปกันเยอะๆไอ้ 2,000 คะแนนที่เขาบอกว่าจะตกน้ำมันก็จะถึงฝั่งครับพี่น้องครับ คนที่สามมายัง ไอ้รัชนกมายัง ไอ้ยังไม่มาเหรอ อยู่ร้องอยู่ใช่ไหม อ้าวหาเสียงให้เขาก่อนได้ไหมอ่ะเอางี้ดีกว่าเราตบมือดังๆยาวๆให้คนนักสู้อย่างไอซ์รัชนกให้ดังๆให้เขามาหาเราที่นี่ดีกว่าตบมือดังๆเลยเร็ว ของไอซ์นะครับ คนที่ต่อสู้ในเขตบางบอน ใครๆก็บอกว่าบางบอน สู้ยาก แต่ดูจากคนที่มาในวันนี้แล้ว ดูเหมือนว่าจะหักปากกาเซียนบางบอนซะแล้วครับพี่น้องครับ
เดี๋ยวเราดูคำทางด้านหลังนิดนึงนะครับว่าพี่น้องประชาชนนั้น
คุณไอ ซ์ สำหรับผม
แน่นขนาดเลยนะครับ ก็ด้านหน้าเซ็นทรัลนะครับ
7 7 1 2
ก็เป็นอีกหนึ่งปรากฏการณ์ของพรรคก้าวไกลนะครับ ที่คุณพิธาลงพื้นที่
7 7 1 2 7 7 1 2
ตรงนี้เป็นเวทีเฉพาะกิจนะครับ ที่ช่วยผู้หาเสียงในเขต เท่านั้นนะครับ
Test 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 ฮัลโหลได้ยินไหมครับได้ยินส่งเสียงหน่อยแล้ว โอเคขอบคุณมากสำหรับคุณไอซ์ครับได้เบอร์4ถูกไหม ได้เบอร์4จำง่ายๆอย่างนี้สำหรับพี่น้องบางบอนที่ต้องการการเปลี่ยนแปลงต้องการเลือกผู้สมัครปุ๊บเลือกวันนี้พรุ่งนี้เขาเป็นสสในสภาทำหน้าที่ดูแลพี่น้องชาวบางบอนได้ทันทีต้องเลือกเบอร์4ก็จำง่ายๆแบบนี้ครับ14 พฤษภาเข้าคูหากาเบอร์4จำง่ายๆอย่างนี้เลย ส่วนเบอร์ของพรรค ก็หมายเลข31เช่นเดิม31กับ4ทำให้บางบอนไม่เหมือนเดิมการเมืองดีปากท้องดี การเมืองดีปากท้องดี การเมืองดีปากท้องดี โอ้พวกคุณสุดยอดมากเลยขอบคุณมากครับอย่าลืมนะ ไปเลือกตั้งใช้สิทธิ์ใช้เสียงกันเยอะๆวันนี้ผมมาตามหาชัยชนะให้ ผมมาตามหาชัยชนะให้ทั้งหมด ตามหาชัยชนะทั้งหมดให้3คน คนที่1ณัฐชาบุญชัยสวัสดิ์เลือกเบอร์31กับเบอร์1เอาตบมือครั้งสุดท้ายกำลังใจหน่อยแล้ว คนที่2ขวามือของผมปูอัด เลือกหมายเลข31กับเบอร์11อันคนสุดท้ายคุณไอซ์รัชนกหมายเลข31กับเบอร์4โอเคขอบคุณทุกคนมากนะครับจำได้นะขอบคุณมากเลยและ14 พฤษภาคมเราไปเปลี่ยนพระราม2เปลี่ยนกรุงเทพมหานครและเปลี่ยนประเทศนี้ไปด้วยกันครับขอบคุณมากครับ
เดี๋ยวขอทุกคนนั่งลง
เนื่องจากตอนนี้ สถานการณ์แออัดมากนะครับเดี๋ยวนั่งลงก่อนแป๊บนึงนะครับเดี๋ยวเราถ่ายรูปร่วมกันนะครับทุกคนเปิดแฟลชถ่ายรูปร่วมกันนะ อย่ายอมแพ้ที่ภูเก็ตที่สามย่านที่มหาชัยเรานั่งลงเปิดแฟลชด้วยกันบนสะพานลอยขอแฟลชหน่อย บนสะพานลอยขอแฟลชหน่อยขอแฟลชหน่อยนั่งลงนั่งลง นั่งลงเดี๋ยวเซลฟี่เดี๋ยวเซลฟี่ร่วมกันเดี๋ยวเซลฟี่ร่วมกัน เดี๋ยวนั่งลงก่อนนะครับชาวก้าวไกลทุกท่านนะครับนั่งลงก่อนนะ ชาวก้าวไกลทุกท่านนั่งลงก่อนนะครับ
ก็ขณะนี้จะให้พี่น้องนะครับนั่งลงเพื่อที่จะ
ชาวก้าวไกลทุกท่านนั่งลงก่อนนะครับชาวก้าวไกลทุกท่านนั่งลงก่อนนะ
เปิดแฟลชแล้วก็เซลฟี่นะครับ
ครับ นั่งลงก่อนนะครับเดี๋ยวพี่ทิมจะถ่ายเซลฟี่เครื่องตัวเองนะครับลงใน IG ของพี่ทิมนะครับเดี๋ยวทุกท่านถ่ายรูปร่วมกันนะครับขอแฟลชบนสะพานลอยหน่อยแล้วขอแฟลชบนสะพานลอยหน่อย นั่งลงก่อนนั่งลงก่อนด้านหน้าด้านหน้าถ้าไม่นั่งลงถ่ายไม่ได้นะครับด้านหน้าถ้าไม่นั่งลงถ่ายไม่ได้นะครับด้านหน้านั่งลงก่อนนะครับด้านหน้านั่งลงก่อนนะ
บนสะพานลอยขอแฟลชด้วยนะครับทุกคนนั่งลงนะครับนั่งลงนั่งลง
ด้านหน้านั่งลงก่อนนะครับด้านหน้านั่งลงก่อนด้านซ้ายด้านขวานั่งลงก่อนครับ
รบกวนนั่งลงด้วยค่ะ
3 2
โอเค ขึ้นเลยครับ
1โบกไม้โบกมือหน่อยโบกไม้โบกมือหน่อยโบกไม้โบกมือหน่อย
ช่วยกันโบกไม้โบกมือครับ ช่วยกันโบกไม้โบกมือครับบนสะพานลอยขอด้วยครับบนสะพานลอย
แสงสว่างแห่งอนาคตใหม่มาแล้ว
โบกเยอะๆโบกเยอะๆ
ก้าวไกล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  ก้าวไกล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 
สวัสดีนะคะพ่อแม่พี่น้องใจเย็นๆนะคะวันนี้ นี่คือเสียงของไอซ์ค่ะรักชนกศรีนอกนะคะ รักชนกศรี